สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ มาทำกิจกรรมหนึ่งเนาะ ต่อเนื่องจาก คลิปที่ผ่านมานะครับคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับ เราปลูกทุเรียนเล็กเนี่ยนะครับพอดีเราปลูกผ่านไปสักระยะนะครับประมาณ ปีกว่าๆนะครับปี3เดือน โคกบริเวณที่เราปลูกทุเรียนนะครับดินเขาค่อนข้างแน่นนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ดินของผมเนี่ยเป็นดินทรายค่อนข้างล้วนนะครับ วันนี้ผมเลยมาต่อคลิปนะครับหลังจากที่ผม ได้แค่ปัญหาเรื่อง ดินแน่นก็คือผมจะสับดิน รอบๆบริเวณนะครับทรงพุ่มทุเรียนนะครับ แล้วก็ขยายออกมาด้านข้างนะครับ เหตุที่ทำแบบนี้นะครับอย่างแรกก็คือ ก็อย่างที่บอกครับคือแก้ปัญหาเรื่องดินแน่น2ก็คือ ช่วยเพิ่มช่องว่างของอากาศนะครับให้เขาสามารถ แทรกเข้าไปนะครับ ในเนื้อดินได้นะครับเพราะว่า ในส่วนรากนะครับส่วนที่อยู่ข้างล่างนะครับ เขาก็ต้องการอากาศหายใจ นะครับต้องการใช้อากาศเหมือนกันนะครับ เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการเจริญเติบโตของเขาเนาะนะครับ ประการที่3ก็คือนะครับ เราพรวนเนี่ยมันก็ เวลาเราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรต่างๆหรือว่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรลงไปเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เนื้อดินเนี่ยซับกับ เนื้อปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับถ้าเราไม่พรวนนะครับ โอกาสที่ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีปุ๋ยวิทยาศาสตร์นี้เราใส่ลงไปมันมีโอกาสที่จะไหลนะครับ ไหลลงด้านข้างนะครับโอกาสที่พืชหรือว่าต้นทุเรียนเล็กของเราจะได้รับธาตุอาหารมันก็ ต่ำลงเนาะนะครับ ประการที่4ก็คือแน่นอนนะครับก็คือ เราทำแบบนี้มันก็ทำให้โครงสร้างดินนะครับ อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับดินไม่แน่นนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะครับอย่างที่ผมเล่ามานะครับก็คือ ผมจะใช้ฟางคลุมอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อ ช่วยในการซับความชื้นนะครับรักษาความชื้น นะครับ ไม่ให้ดินหน้าดินแห้งนะครับช่วงนี้ก็ ย่างเข้าหน้าหนาวนะครับอากาศค่อนข้างเย็นตอนเช้านะครับ แล้วอีก นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากนี้ไปก็ผ่านหน้าหนาวนะครับก็จะเข้าฤดูร้อนนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ฟาง คุมแบบนี้โอกาสที่จะทำให้ โคกที่เราปลูกทุเรียนหรือว่าดินที่เรานำมาปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับ แห้งลงได้เร็วนะครับก็เลยนำฟางมาคลุมนะครับ ฟางเนี่ยนะครับถ้าเรารดน้ำนะครับ ทุกวันนะครับวันละครั้งเนี่ยนะครับ ประมาณ 5-6-7 เดือนเนี่ยมันก็ค่อยๆย่อยสลายไปแล้วละครับ หลังจากนั้นนะครับพอผ่านไปได้สักระยะหนึ่งเนาะนะครับพอฟางเขาย่อยสลายเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ นะครับสามารถใช้ดินรอบๆนะครับ โคกทุเรียนที่เราปลูกเนี่ยครับ กลบดินขึ้นมาแล้วก็ผสมร่วมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยเคมีนะครับ ดินตรงนี้มันก็จะไม่แน่นนะครับมันก็จะทำให้โครงสร้างดินนะครับ โป่งร่วนซุยได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูนะครับในการ แก้ไขปัญหาดินแน่นนะครับโดยการปรับโครงสร้างของดินนะครับ ผมก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมทำนะครับ ดินบริเวณรอบๆด้านข้างนะครับผมก็จะสับนะครับสับให้มีระยะห่างนิดนึงนะครับไม่ใช่พรวนนะครับถ้าพรวนมันก็เป็นการตีดินให้ละเอียดเนาะนะครับแต่ว่าผมสับรอบๆนะครับ ผมก็เริ่มสับตั้งแต่ตอนต้นทุเรียนของผมยังเล็กๆนะครับ ตั้งแต่ 5-6 เดือนไล่ๆออกมาเรื่อยๆนะแต่ว่าอย่าไปสับใกล้กับ บริเวณทรงพุ่มเขานะครับให้ห่างจากทรงพุ่มเขาก็ประมาณสัก2 คืบนะครับ ทรงพุ่มเขาระดับนี้เนาะนะครับแล้วก็สับนะครับ ขยายออกมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำให้โครงสร้างดินไม่แน่นนะครับ 2-3 คลิปที่ผ่านมาเพื่อนๆคงจะได้บางท่านอาจจะได้ดู ต้นทุเรียนต้นนี้เนาะนะครับ ผมนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับ เชื้อราโดนเชื้อราเข้าทำลายหนักมากนะครับเนี่ย เหลืองนะครับใบเหลืองเต็มต้นนะครับหลังจากนั้นผมก็ค่อยๆแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกครับผมใช้ แมนโคเซป ฉีดสลับกับเชื้อรา BS นะครับหรือ Bacillus subtilis นะครับ ต้นที่เป็นเชื้อรานะครับเขาก็ หลังจากที่เขาเหลืองนะพอโดนฉีดเข้าไปเนี่ยเขาก็ ธรรมดานะครับใบมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะใบมันเสียแล้วเนาะมันก็ร่วงนะครับสำหรับใบร่วงผมก็เก็บออกนะ เก็บไปทิ้งข้างนอกนะครับ เขาก็แทงใบใหม่ขึ้นมานะครับมันก็ ค่อนข้างดีนะครับ ต้นนี้นะครับปัญหาเรื่องโรคก็ยังไม่เห็นนะก็อาจจะมีมั่งครับเป็นจุดเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับแต่ว่ามันไม่ลักษณะมันไม่ขยายเป็นเพียงจุดอย่างเงี้ยจุดสีน้ำตาลนี้ครับ นะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะโดยเฉพาะเพื่อนๆนะที่เพิ่งหัดปลูกทุเรียนนะครับเหมือนกับผมเนาะผมปลูกทุเรียนผ่านมาก็1 ปี 3 เดือนนะครับ ก็เจอปัญหาหลายอย่างนะครับค่อยๆแก้ไขปรับปรุงไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องเล่านะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่ป้าน้าอาเนาะเพื่อนๆน้องพี่นะครับ เกี่ยวกับ นะครับการปรับโครงสร้างดินนะครับ เพื่อให้ทุเรียนเจริญเติบโตเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ